สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มีปมร้อนข่าวลึก เชือดโมโตจีพีดับบารมีเนวินทักษิณไม่ถูกใจสิ่งนี้ คอกีฬาพากันช็อกไม่เชื่อหูเมื่อรัฐบาลแพทองธารทำท่าจะเลิกการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันโมโตจีพีหรือมอเตอร์ไซค์จรวดทางเรียบมีความเป็นไปได้มากปีหน้าจะเป็นครั้งสุดท้ายที่คนไทยจะได้สัมผัสใกล้ชิดกับทักษะความสามารถของนักบิดระดับโลกและสมรรถนะของมอเตอร์ไซค์ที่เร็วที่สุดในโลก ทั้งนี้โมโตจีพีเหมือนเป็นรายการกีฬาระดับโลกที่เป็นส่วนหนึ่งของเมืองไทยไปแล้วจากการจัดต่อเนื่องมาเป็นปีที่ 7 แล้วในปีนี้ได้รับความนิยมอย่างล้นหลามของบรรดาคนรักความเร็ว ถือเป็นสุดยอดมหกรรมกีฬาที่จัดแข่งในไทยในดีกรีเทียบเท่ากับการจัดแข่งกอล์ฟหญิง Honda GP ที่พัทยาแบบเถือกันไม่ลงว่าใครเหนือใครเพราะต่างเป็นที่สุดของที่สุดเป็นกีฬาระดับโลกอย่างแท้จริง ที่น่าเศร้าใจก็คือเบื้องหลังของการเลิกจัดโมโตจีพีเป็นเพราะความไม่ลงรอยทางการเมืองกันระหว่างพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทย หรือหากลงลึกไปอีกสเต็ปคือความเกลียดชังในหัวใจนายทักษิณชินวัตรที่มีต่อนายเนวินชิดชอบแบบว่าชาตินี้ต้องเป็นศัตรูถาวรต่อกันสถานเดียว ต้องบอกว่าตลอดหลายปีที่จัดการแข่งขันโมโตจีพีคนที่มีแต่ได้กับได้มาตลอดก็คือลุงเนวินชิดชอบในฐานะเจ้าของสนามแข่งช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต และมีภาพลักษณ์เป็นเจ้าของจังหวัดบุรีรัมย์กลายๆตามความรู้สึกของผู้คน นายใหญ่พ่อนายกไม่ถูกใจสิ่งนี้มายาวนานจนถึงตอนนี้ได้เวลาตัดวงจรการโกยทั้งเงินทั้งกล่องของนายเนวินผ่านอำนาจของรัฐบาลที่ขอคว่ำบาตร โมโตจีพี อ้างเหตุผลเรื่องต้องสูญเสียเงินประมาณสนับสนุนโดยมองข้ามผลตอบแทนทางการท่องเที่ยวและหน้าตาประเทศที่ได้จากการเป็นเจ้าภาพ โมโตจีพี พลังของการแข่งขันโมโตจีพีต้องบอกว่าไม่ธรรมดาถึงขนาดโรงแรมรีสอร์ททุกแห่งในตัวเมืองบุรีรัมย์จะมีนักท่องเที่ยวเข้าพักจนเต็มเหยียดทุกแห่ง จนต้องลามไปพักยังต่างอำเภอไกลๆรวมถึงจังหวัดใกล้เคียงอย่างสุรินทร์หรือนครราชสีมาเลยทีเดียวนี่คืออิทธิพลของโมโตจีพี อย่างไรก็ตามรัฐบาลก็เตรียมทางหนีทีไล่ไว้แล้วถ้าเลิกโมโตจีพีก็จะจัดการแข่งขันรถแข่งสูตรหนึ่งหรือฟอร์มูล่าวัน แทน ทั้งที่ตอนนี้ไทยไม่มีความพร้อมสักอย่างสนามก็ไม่มีแถมการสร้างสนามฟอร์มูล่าวันใช้งบประมาณมากกว่าสนามแข่งมอเตอร์ไซค์โมโตจีพีหลายเท่า หากการยกเลิกโมโตจีพีอ้างเหตุผลเรื่องการผลาญเงินเป็นหลักแล้วก็การแข่งขันฟอร์มูล่าวันจะเป็นการผลาญเงินที่หนักยิ่งกว่าเพราะมันเป็นการแข่งรถที่ต้องใช้เงินมหาศาล ที่สำคัญประเทศไทยจะพร้อมจัดแข่งฟอร์มูล่าวันกี่โมงขณะที่ประเทศเพื่อนบ้านเราอย่างสิงคโปร์และมาเลเซียเขามีสนามและจัดแข่งมานานร่วม 20 ปีแล้ว การที่ไทยจะมาขอจัดตอนนี้ออกจะล้าหลังเพื่อนบ้านมากๆและคงจะเต็มไปด้วยความทุลักทุเลจากความไม่พร้อมนานับประการ เรื่องรสนิยมของผู้ชมก็ถือว่าสำคัญลุงเนชี้ว่าแฟนคลับของโมโตจีพีมีฐานกว้างกว่าเพราะคนไทยเราขี่มอเตอร์ไซค์กันเยอะ ขณะที่ฟอร์มูล่าวันมีกลุ่มคนดูที่แคบคนดูก็ไม่รู้สึกใกล้ชิดเปรียบเหมือนหมามองเครื่องบินเลยทีเดียว ถามว่าจริงไหมมันก็จริงอย่างลุงเนว่า นั่นแหละ สิ่งหนึ่งเป็นถือความเป็นภูมิใจของแฟนๆโมโตจีพีชาวไทยปัจจุบันเรามีนักบิดไทยที่ไต่เต้าขึ้นมาสู่การแข่งขันระดับสูงสุดได้แล้วด้วยคือสมเกียรติ จันทรา ซึ่งในการแข่งขันที่บุรีรัมย์ที่เพิ่งจบไปหมาดๆสมเกียรติเข้าเป็นอันดับ 18 ถือว่าทำได้ดีทีเดียว มาดูงบประมาณที่รัฐบาลต้องจ่ายให้การแข่งโมโตจีพีครั้งแรกเมื่อปี 2560 คือ 300 ล้านบาท จากนั้นมีการขยับขึ้นค่าลิขสิทธิ์บ้างแต่สรุปก็คือช่วงระหว่างปี 2564 ถึง 2568 ไทยใช้งบประมาณจัดการแข่งขันทั้งสิ้น 3,248.14 ล้านบาท แบ่งเป็นค่าลิขสิทธิ์การเป็นเจ้าภาพ 1,800 ล้านบาทและค่าใช้จ่ายต่างๆในการจัดการแข่งขัน 1,448.14 ล้านบาท จำนวนนี้เป็นเงินที่รัฐบาลรับภาระ 900 ล้านบาทและเอกชนรับภาระ 2,348.14 ล้านบาท จะเห็นว่าเงินที่รัฐบาลต้องเสียจริงๆถือว่าไม่เยอะเลยเทียบกับการไปถลุงอีลุ่ยฉุยแฉกกับแจกเงินประชานิยมหรือนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ที่ตั้งงบไว้ตั้ง 5,000 ล้านบาท และหากเทียบกับผลตอบแทนที่ไทยได้รับก็น่าจะคุ้มค่าลงตัวเรียกว่าได้คุ้มเสีย การเล็งยกเลิกโมโตจีพีแสดงให้เห็นอุณหภูมิความขัดแย้งอันร้อนระอุระหว่างพรรคเพื่อไทยกับพรรคภูมิใจไทยที่แม้จะอยู่ร่วมรัฐบาลกันแต่ก็มีปัญหางัดกันทุกเรื่อง พอดีตอนนี้พรรคเพื่อไทยคุมการกีฬาโดยตรงลุงเนเลยไม่อาจต้านทานการเมืองร้อนแม้ต้องลากเรื่องของกีฬามาเชือดกันก็พร้อมจะทำคนไทยที่ไม่รู้อิโหน่อีเหน่ต้องมาพลอยรู้สึกสูญเสียจากเรื่องไม่เป็นเรื่องแท้ๆ